ฟาดทุกกระแสช็อตนี้น็อต วิศรุตสายตาที่มองมายังชมพู่นั้นคลั่งรักเมียมากเปิดภาพล่าสุดอะไรยังไงแม้สายตาพ่อนั้นฟาดทุกกระแสช็อตนี้น็อต วิศรุตสายตาที่มองมายังชมพู่นั้นคลั่งรักเมียมากหลังจากเกิดกระแสมากมายถาโถมโยงบ้านเล็กเข้าบ้านนางเอกซุปตาชมพู่อารยางานเข้าสามีนางเอกที่มีบ้านเล็กน็อต วิศรุตสามีสุดหล่อเกือบโดนถล่มเละแล้วก่อนจะมีวงในออกมาแถลงชี้แจงว่าไม่มีมูลความจริงนั้นโดยล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์โพลิพัทจัดให้ลงโมเมนต์หวานลงในโซเชียลเปิดช็อตฟาดทุกกระแสสยบทุกขาเมาส์ขณะน็อต วิศรุตสามีนางเอกซุปตากำลังมองไปที่ภรรยาอย่างชมพู่อารยาด้วยสายตาเปรียมรักขนาดนี้เรียกว่าสายตาคนคลั่งรักเมียมากพ่อซึ่งงานนี้มีทั้งคนบันเทิงและแฟนๆเข้ามาแห่คอมเมนต์ปลื้มปิ่มกันรัวๆค่ะทั้งส่งหัวใจและส่งข้อความอาทิเห็นแบบนี้คือดีต่อใจมากค่ะสายตาคู่นี้ต้องล็อกไว้ให้แม่ชมคนเดียวนะคะอุ๊ยเขินไปกับเขาด้วยอย่าบอกว่าพ่อมาออกสามแซบเห็นแล้วดีใจแฟนคลับเป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดและเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ